สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามา วิเคราะห์เจ้าตัว สามพันหกร้อย เอช กันดีกว่านะครับ ทำไมมัน ซ่อมยากทำไมมันซ่อมไม่จบ หรือว่าเราไม่เข้าใจมันหรือว่า เอ่อมันเป็นเหตุผลอะไรนะครับทำไมมัน เปราะบางนะครับทำไมมันไม่ทนนะครับ คนที่ใช้อยู่ ไม่เคยพังก็ ก็บอกว่ามันทนนะครับ แต่คนที่ใช้แล้วมันพังก็บอกว่ามันไม่ทนนะครับ คือเราจะฟังใครดีนะครับ เดิมทีนะครับ โดยทั่วไปคือ power เนี่ยนะครับเขาจะให้ใช้ สี่ โอห์มมาตรฐานเลยนะครับ สี่ โอห์มก็คือข้างละสองดอกนะครับ ข้างละสองดอก แต่ บางคนไม่เข้าใจนะครับ เห็นว่าเครื่องใหญ่ซื้อมาแพงนะครับ มันก็คงจะต่อได้ หลายดอกนะครับ ก็เอาลำโพงไปพ่วงอีกนะครับ พ่วงไปพ่วงมาก็พังนะครับ มันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยนะครับ ว่าเอ่อมันจะทนไม่ทนพังไม่พังอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สายนะครับ สายลำโพงพวกนี้นะครับ บางทีมันไปแตะกันข้างในหัวหัว speakon นะครับ เราต้องหมุนออกมาดูนะครับ นานๆก็หมุนออกมาดูสักทีนึงนะครับ ปัญหาแรกก็เกิดจากการใช้งานของเรานะครับ ทีนี้ปัญหาที่สองนะครับ หรือมันเป็นเฉพาะหรือมันอาจจะเป็นเพราะการออกแบบที่ไม่ ลงตัวหรือเปล่านะครับ อันนี้ ไม่ได้ว่า ของเขาไม่ดีนะครับ ก็คือ วันนี้จะมาร่วมกันวิเคราะห์นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็น class H นะครับ ไฟสอง step นะครับ เป็น class H ไฟสอง step ทีนี้ step ไฟชอบเสียนะครับ เท่าที่ผมเดาหรือวิเคราะห์แบบเดาๆของผมนี่แหละนะครับ ว่าทำไมมัน ชอบพังบ่อยนะครับ ผมคิดว่านะครับ เขา เขาเอา เฟสเบอร์เล็กมาใส่นะครับนี่ เขาเอาเฟสเบอร์เล็กมาใส่ แล้วก็ใส่แค่ตัวเดียวด้วยนะครับ ใส่แค่ตัวเดียวด้วยนะครับ เวลาที่ step มันทำงานนะครับ ที่เวลาที่มันสับสับเอ่อสับ step สองเข้ามาเสริมเนี่ยนะครับ มันจะพัง ซ่อมซ่อมไปแล้วก็ ไม่ทนนะครับ แล้วก็พังอีกนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าใส่เฟสเบอร์เล็กไปหรือเปล่านะครับ หรือว่าเฟสมันจ่ายกระแสไม่ได้ แต่ว่าเบอร์นี้ก็จ่ายกระแสได้สูงอยู่นะครับ จ่ายกระแสได้สูงอยู่นะครับ แล้วก็ไดโอดนะครับ มันก็เป็นตัวเล็กเหมือนกันนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เฟดกับไดโอดเป็นตัวเล็กเหมือนกันนะครับ ลองดู ลองไปดูตัว เอ เจ สามพัน นะครับ เขาจะใช้เฟดตัวใหญ่นะครับสองตัว เฟดตัวใหญ่สองตัวนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ไดโอดตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง เอ เจ สามพัน ไม่เคยมีปัญหาเรื่องสเต็ปไฟนะครับไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับซ่อมแล้วจบทุกตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ซ่อมแล้วไม่จบหรือ อาจจะเป็นเพราะว่า อะไหล่ที่มาขายตามบ้านเรานะครับ อะไหล่ที่เอามาขายตามอำเภอที่เราอยู่ นะครับหรืออะไหล่มันไม่เกรดเดียวกันกับอของที่มากับ เครื่องนะครับ มันก็วิเคราะห์ได้หลายอย่าง ฉะนั้นแล้วนะครับ ช่างซ่อมนะครับคนที่ ซ่อมแล้วซ่อมไม่จบก็เกิดความไม่มั่นใจนะครับเกิดความไม่มั่นใจก็กลายเป็นว่า ต้องคืนเครื่องลูกค้าไปนะครับซ่อมแล้วทีไรก็พังทีไรก็พังก็ หมดเงินไปเยอะนะครับ เดี๋ยวก็ซื้อตัวนู้นตัวนี้มาลงทุนนะครับใส่แล้วก็แตกไปเรื่อยนะครับ กลายเป็นว่าขาดทุนไปเรื่อย สุดท้ายแล้วก็เละนะครับสุดท้ายแล้วก็ปริ้นก็เละนะครับเพราะว่า มันระเบิดไปทีนึงก็นู่นนี่นั่นก็ขาดก็พังไปเวลาถอดปริ้นก็ เละก็นู่นนี่นั่นไปนะครับสุดท้ายแล้วปริ้นเละนะครับเอาคืนไม่ได้นะครับ แต่ปริ้นนะครับปริ้นรุ่นนี้มีขายนะครับ มีขาย ทั้งปริ้นบนปริ้นล่างนะครับ อยู่ที่ เอ็น พี อี มีขายเลยนะครับเห็นขายใน Lazada ด้วยนะครับของ เอ็น พี อี ของแท้เลยนะครับของแท้เลยนะครับถ้าใคร ซ่อมแล้วปริ้นมันเละมันเน่านะครับ มัน วิเคราะห์ไม่ถูกจุดมันระเบิดไป หมดแล้วครับก็อยากจะเปลี่ยนตัวใหม่นะครับอยากจะเปลี่ยนบอร์ดใหม่นะครับมีนะครับ ผมเห็นใน Lazada มีขายนะครับ บอร์ดบน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับประมาณแปดร้อยนะครับบอร์ดบน บอร์ดล่างนะครับ คือบอร์ดบนจะมาแบบนี้เลยนะครับบอร์ดบนจะมาแบบพร้อมสายเลยพร้อมสายตรงนี้เลยนะครับ บอร์ดล่าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ บอร์ดล่างได้มาอย่างนี้เลยนะครับได้มาอย่างนี้เลย แต่ไม่ได้อะไรนะครับแต่จะไม่ได้อะไร ก็จะมาเฉพาะแผ่นปริ้นพวกนี้นะครับแล้วก็อะไรตรงพวกนี้ก็มาด้วยนะครับนี่ อะไรที่ติดซิงค์เนี่ยไม่มีนะครับไม่มี มีขายนะครับมันมีขาย ถ้าใคร ซ่อมแล้วมันเละนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนบอร์ดใหม่นะครับแต่ที่จริงแล้วนะครับ คือถ้า เปลี่ยนบอร์ดใหม่แล้วมันจะทนไหมนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับอะไหล่อีกเหมือนเดิมนะครับก็วนมาที่อะไหล่อีกนะครับถ้าเป็นไม่ได้นะครับถ้าใครอยู่บ้านหม้อนะครับ เวลาซื้ออะไหล่นะครับให้ไปซื้อ เอ่อ ใน เอ็น พี อี เลยนะครับเชื่อถือได้นะครับเพราะว่าอะไหล่แต่ละอย่าง น่าจะเกรดเดียวกันกับตัวเครื่องนะครับ นี่นะครับผมก็ได้มาชุดหนึ่งนะครับนี่ สั่งที่ เอ็น พี อี นะครับนี่ เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์เดียวกันเลย เจ อาร์ ซี อันนี้คือยี่ห้อนะครับแต่ว่าเบอร์ของมันก็คือ สามหนึ่งเก้า ดี นะครับ แอล เอ็ม สามหนึ่งเก้า นะครับ ถ้าเรามาซื้อตามข้างนอกนะครับก็ผมก็เคยใส่แล้วก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราซื้อจาก ที่บริษัทเลยนะครับมันก็จะมีความมั่นใจขึ้นมานะครับทำให้เรามั่นใจนะครับ ทีเนี้ยนะครับ ซ่อมไปซ่อมมาก็พังไปเรื่อยเละไปเรื่อยนะครับทำไมไม่ทนนะครับวันนี้จะมาบอกวิธีช็อตสเต็ป นะครับ ช็อตสเต็ปไฟคือช็อต ช็อตอะไรช็อตยังไงช็อตทำไม นะครับ การช็อตสเต็ปไฟนะครับเป็นการ เอ่อ จะพูดยังไงให้เข้าใจเอ่อมันเป็นการ ช็อตสเต็ปคือตัดตัดสเต็ปหนึ่งออกแล้วกันอ่ะไม่ใช่การช็อต ตัดสเต็ปหนึ่งออกไปนะครับ แล้วทีนี้ให้มันเหลือสเต็ปเดียว ใช้เป็น แอม เอ บี ธรรมดา นะครับทีนี้ก็จะ ไม่ใช่ class H แล้วนะครับเป็นการผ่าตัดแปลงเพศนะครับ ช็อตสเต็ปเพื่อให้มันเหลือสเต็ปเดียวนะครับเพื่อให้มันเป็น แอม เอ บี ธรรมดา โดยใช้ไฟชุดต่ำแค่ชุดเดียวนะครับ ทีนี้ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ทำอย่างนั้นคือไม่แนะนำเพราะว่ามันมักง่ายเกินไปนะครับแต่จะทำให้ดูนะครับ จะบอกวิชามารไว้นะครับถ้าใคร อยู่ตามบ้านนอกหาอะไรยากหานู่นนี่ยากนู่นนี่ก็ว่ากันไปนะครับก็ ช็อตสเต็ปให้มันเป็น แอม เอ บี ธรรมดานะครับ ก็ ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเรื่องกำลังก็อาจจะลดลงเพราะว่า เราหันไม่ใช้สเต็ปไฟสเต็ปเดียวนะครับ ก็เป็นสเต็ปต่ำด้วยนะครับสเต็ปต่ำน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบโวลต์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเจ็ดสิบโวลต์ก็ พอขับสิบแปดข้างละสองได้นะครับแต่ก็อาจจะ ไม่มีลูกเบสเท่าไหร่นะครับเพราะไฟมันต่ำขนาดเราประกอบกันก็ไฟเจ็ดสิบนี่แหละนะครับแอมประกอบที่เราประกอบกันก็ไฟเจ็ดสิบ แปดสิบนี่แหละนะครับ ก็ยังใช้ได้เลยนะครับแล้วถ้าเราจะทำให้มันเป็น แอม เอ บี ธรรมดา ทำไมมันจะขับไม่ได้นะครับ จะมาบอกวิธีแต่ไม่แนะนำนะครับมันทำได้นั่นแหละแต่ไม่แนะนำ แนะนำให้ซ่อมเดิมๆเพราะว่าอะไรบอกบอกค่าทุกตัว นะครับแต่ว่าเราจะต้องหาแหล่งอะไหล่ที่มัน ชัวร์อ่าโอเคนะครับการใช้สเต็ปนะครับ เราต้องปลด เฟดกับไดโอดออกนะครับนี่ เฟดกับไดโอด เฟดกับไดโอดทั้งสองข้างนะครับปลดทั้งสองข้างให้มันเหลือแบบนี้นะครับ ให้มันเหลือตามในภาพนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไดโอดนะครับตรงนี้มันเป็นไอ้ นี่ หกเจ็ด แอล หนึ่งร้อยนะครับมันเป็นเซ็นเซอร์ความร้อนนะครับเป็นเซ็นเซอร์ความร้อน นี่ไดโอดกับเฟดมัน ไอ อาร์ เอฟ สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ็ม ยู อาร์ หนึ่งห้าสองศูนย์นะครับนี่ ปลดสองตัวนี้ออกนะครับฝั่งนี้ก็ต้องปลดเหมือนกัน นะครับปลดเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้ จัมนะครับ โดยการ จัมไดโอดนะครับเข้าหากันนี่ ไดโอดสองขานี่ไดโอดจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับ เราก็จัมเข้าหากัน โดยที่เราไม่ต้องใส่ไดโอดกับเฟดนะครับนี่ อ่าจัมเข้าหากันแล้วนะครับ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะครับจัม อ่าจัมเข้าหากันนะครับ ทีนี้มันก็กลายเป็น เอ็ม เอ บี ธรรมดา นะครับ กลายเป็น เอ็ม เอ บี ธรรมดาแล้วนะครับ จริงหรือเปล่านะครับ หรือโม้ไปงั้นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองเสียงกันนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ผม jump test นะครับผม jump test เพราะว่าลูกค้าเอามาแค่ sink นะครับส่งมาซ่อมแค่โมดูลนะครับ ผมมีไฟแค่ step เดียวนะครับผมก็เลย ต้อง jump test แบบนี้นะครับ แต่เป็นการบอกวิชามารไว้เผื่อใครซ่อมไม่จบ อยากจะเอาไปทำเป็น เอ็ม เอ บี ธรรมดานะครับมันก็สามารถทำได้นะครับอ่ะมา test กันว่ามันจริงไหม มันดังจริงๆไหมนะครับ อ่าผมมีไฟแค่นี้นะครับมีไฟชุดเดียว นะครับเพราะว่าเดิมทีมันเป็น class H ไฟสองชุดนะครับทีนี้กาวก็บัดกรีเข้าตรงนี้นะครับนี่กาว กาว บวกอยู่ฝั่งไหนนะครับเราก็ดูทรานซิสเตอร์เป็นหลักนะครับ อ่าฝั่งนี้เป็น หนึ่งเก้าสี่สามก็เป็นไฟลบนะครับไฟลบผมจะใช้สีเขียวนะนี่ ก็เข้าตรงนี้เลยนะครับ ไฟบวกนะครับก็ไปเข้าฝั่งนู้นนะครับนี่ ไฟเข้าเสร็จแล้วนะครับ บวกกาวลบนะครับนี่ ทีนี้ เสียบปลั๊กลองดูว่า มันจะควันขึ้นไหมนะครับเสียบปลั๊กลองดู นะครับทรานซิสเตอร์ไดก็ยังเอาไว้เหมือนเดิมนะครับถอดแค่เฟสกับไดโอดนะครับแล้วก็ช็อตไดโอดอ่าช็อตตรง pin ไดโอดนะครับ อ่าเสียบปลั๊ก ปุ๊บ อ่านะครับเห็นหลอดไฟติดไหมนะครับนี่ หลอดสีเขียวนะครับ หลอดสีเขียว อ่าติดแล้วนะครับ อ่าวัด ไบอัสสักหน่อยนึงนะครับรุ่นนี้ก็ วัดวัดให้ดูบ่อยแล้วแหละนะครับแต่ว่า คนที่เพิ่งเข้ามาดูก็อาจจะ ไม่รู้นะครับเดี๋ยววัดให้ดูปรับมาที่ สองจุดห้า ดี ซี นะครับ สองจุดห้า ดี ซี ก็วัดคอม ที่ใส่ ทรานซิสเตอร์สองคู่นะครับ เพราะว่า คู่แรกนะครับคู่แรกคือตรงนี้นะครับคู่แรก มันเป็นไดนะครับเป็น super drive นะครับ คู่ต่อมาก็จะเป็น power ที่จะใช้งานจริงนะครับ เลยต้องใส่มาแบบนี้นะครับ นะครับ bias ศูนย์จุดสาม นะครับโดยประมาณนะครับ bias ศูนย์จุดสาม ฝั่งนู้นมันก็จะต้องได้เท่ากันนะครับ อ่านะครับ เท่ากันอ่าโอเคนะครับก็เอาที่ ศูนย์จุดสาม นี่แหละนะครับ พอดีนะครับพอดีเย็นพอดีอุ่นนะครับไม่ต้องให้มันทำงานแรงจัดนะครับถ้ามันทำงานแรงเกิน เดี๋ยวมันก็พังนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็พูดไปงั้นแหละนะครับมันก็อาจจะไม่พังก็ได้นะครับ อ่ะนะครับ ไฟเข้า ไบอัสมี นะครับ เดี๋ยวลองวัด ดี ซี ออกลำโพงนะครับว่า รุ่นนี้จะ ดี ซี มันจะเคลียร์ไหมนะครับ ผมก็จะตั้งมิเตอร์ที่เดิมนี่แหละนะครับตั้งมิเตอร์ที่เดิมนี่แหละก็คือ สองจุดห้า ดี ซี นะครับว่า มันจะมีไฟ ดี ซี ออกลำโพงไหมนะครับหรือมีมากมีน้อยแค่ไหนพอรับได้ไหมนะครับที่จริงมันอาจจะไม่ศูนย์เลย ไม่ศูนย์เสมอไปนะครับก็อาจจะมีแลบมานิดนึงนะครับก็แล้วแต่วงจรนั้นๆไปนะครับ การที่วงจรไหนที่จะทำได้ศูนย์จริงๆนี่คือจะดีมากนะครับ อ่ะนะครับ สายมิเตอร์สีดำจับที่ ground นะครับสายสีแดงจับที่ output หรือ ขั้วเอาของลำโพงนะครับ นี่นะครับ ดูสังเกตดูเข็ม อ่า เข็มกระดิกนิดนึงนะครับ โอเคถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีมากนะครับแค่นี้นะครับอ่ะนะครับ มาลองเสียงกันนะครับเดี๋ยวต่อสายสัญญาณสักแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อมันจะ ต้องใช้เวลาต่อสักนิดนึง อ่ะนะครับ ก็ เอาสาย Speakon นะครับ มาต่อที่ลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ สายสัญญาณนะครับตอนนี้ยังไม่เสียบปลั๊กนะครับ นี่ สายสัญญาณก็เข้าตรงนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่า จะดังไหมนะครับไฟเข้าไบอัสมีนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ดังนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ อ่าเสียบปลั๊กแล้วนะครับ อ่า หลอดไฟสีเขียวติดนะครับ เอาลำโพงใส่ แล้วก็ เร่งวอลุ่ม อ่าเดี๋ยว เผื่อเพลงติดลิขสิทธิ์ อ่ะ จัดไปนะครับผ่าตัดแปลงเพศนะครับ จากคลาส H นะครับกลายเป็นคลาส เอ บี ธรรมดาไปแล้วนะครับ ดังแน่นอนนะครับดังแน่นอน ถ้าใคร จะทำแบบนี้นะครับก็ แล้วแต่นะครับก็ว่ากันไปนะครับถ้าใครจะทำนะครับมันทำได้นะครับแต่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่า มันซ่อมได้นะครับทุกทุกซ่อมได้ทุกอาการนั่นแหละแต่ปัญหาคืออะไรนะครับ ช่างก็จะเจอปัญหาเรื่องอะไรนี่แหละ คือถ้าซ่อมให้มีเสียงออกได้นะครับ ช่างทุกคนเก่งแน่นอนนะครับ แต่ปัญหาคือทนไม่ทนมันขึ้นอยู่กับอะไรด้วยนะครับ ถ้าใครจะทำแบบนี้นะครับ คุยกับลูกค้าก่อนนะครับคุยกับลูกค้าดีๆนะครับ อ่านะครับดูนะครับ ถ้าจะเอาแบบนี้เลยนะครับเราก็ต้อง ช็อตช็อตไว้แบบนี้เลยนะครับช็อตไว้แบบนี้เลย นี่ โดยที่ไม่ต้องใส่เฟสกับไดโอดนะครับ ไม่ต้องใส่เฟสกับไดโอดเข้าไปนะครับ นอกนั้นใส่คืนทุกอย่างนะครับนี่ ก็ต้องใส่ให้มันเต็มทั้งหมดนะครับ แล้วเวลานะครับเอาไปติดตั้ง เข้าไปในบอร์ดนะครับสายพวกนี้ก็เสียบเข้าเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างเสียบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นคู่นี้นะครับนี่ คู่นอกนะครับนี่คู่ไฟสูงนะครับเออนี่ คู่ไฟสูงนะครับ คือถ้าเราช็อตสเต็ปมันแล้วนะครับไฟต่ำกับไฟสูง มันจะวิ่งชนกันนะครับมันจะวิ่งชนกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ทุกอย่างไอ้ตัวนี้ก็เสียบเหมือนกันเสียบก็ได้นะครับไม่เสียบก็ได้เพราะว่าสเต็ปไฟมันไม่ทำงานแล้วนะครับ ทุกอย่างเสียบคืนให้หมดนะครับ ยกเว้นคู่นี้นะครับคู่ไฟสูงนะครับสองเส้นนี้ห้ามเสียบนะครับถ้าจะทำแบบนี้นะครับสองเส้นนี้ห้ามเสียบ ก็ พันเทปพันสายไว้นะครับไม่ต้องเสียบสองเส้นนี้เข้าไปนะครับทุกอย่างใส่คืนให้หมดเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้สัญญาณมันต้องเสียบอยู่แล้วนะครับถ้าไม่เสียบมันก็ไม่ดังนะครับนี่ พวกนี้เสียบทั้งหมดนะครับ กลายเป็น แอม เอ บี ธรรมดานะครับวันนี้มาชี้เป้า นะครับถ้าใครจะทำนะครับ ต้องคุยกับลูกค้าก่อนนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงนะครับได้ความรู้กันไหมนะครับ ได้วิชามารกันไหมนะครับ ไม่ใช่ยี่ห้อยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้ออื่นก็ทำได้ นะครับยี่ห้ออื่นก็ทำได้ ช็อตไดโอดเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัดสเต็ปไฟสูงทิ้งไปนะครับ กลายเป็น แอม เอ บี ธรรมดานะครับก็สามารถ เอาไปใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ากำลังเรื่องกำลังก็คงจะลดลงนะครับเพราะว่าไฟมันลดลงนะครับ อ่าโอเคก็จะทำให้ดูแค่นี้นะครับหลังจากนั้นผมก็คงจะ ประกอบเข้าไปนะครับผมก็จะประกอบเข้าไปเพราะว่า อ่า คือผมไม่ได้ทำแบบนี้นะครับผมก็จะปลดออกใส่เฟสดีๆนี่แหละนะครับซ่อมให้เหมือนเดิมนี่แหละนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้มันมันยังไม่เละนะครับ มันยังไม่เละเท่าไหร่ ซ่อมได้นะครับ ก็ต้องใส่อะไรเข้าไปทีนึงก็ต้องลุ้นกันไปทีนึงนะครับเพราะว่า ปัญหาคือเรื่องอะไรนี่แหละนะครับนายช่างแต่ละคนนะครับเจอปัญหาไม่เหมือนกันนะครับ บางทีอะไรวางยาตัวเองก็มีนะครับ เดี๋ยวจะ ทำคลิปนะครับถ้าใครต่อไปนี้ถ้าใครจะสั่งอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะ เอา ไอ ดี ไลน์ ของ น้องที่ร้านอะไรนะครับคนที่จัดอะไรให้ผมประจำนะครับเขาจะรู้นะครับว่าอะไรเครื่องเสียงเนี่ยที่ผมไปใช้ใช้ประจำเนี่ยมัน รุ่นไหนเกรดไหนอะไรยังไงทรานซิสเตอร์ C ไดโอด R พวกนี้นะครับ ถามน้องเขาได้นะครับเดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้นะครับ เอาจะเอาไลน์ของร้านอะไรนะครับบางคนก็อาจจะมีปัญหานะครับในเรื่องของการสั่งอะไรนะครับสั่งอะไรทีนะครับต้องสั่งทีละสองสามล้านนะครับกลายเป็นค่าส่งก็เยอะนะครับ มันน่าจะจบที่เดียวนะครับสั่งที่เดียวนะครับโอเค คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมาบอกวิธีสั่งอะไรนะครับสั่งจะมาบอกลายร้านสั่งจะบอกลายที่สั่งอะไรให้นะครับโอเคนะครับ ตามที่เห็นนะครับก็ จะทำคุยกับลูกค้าก่อนนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ทำนะครับมันเป็น มันเป็นการมักง่ายเกินไปนะครับแต่ถ้าจะทำคุยกับลูกค้าก่อนคุยดีๆนะครับโอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับ